สวัสดีครับ พามาชมไก่ใหม่เลยครับ ไก่ชนสายพันธุ์พม่าครับตัวนี้ไก่พม่าครับ ไก่พม่าสองโลสี่สองโลห้าครับ อนาคตอาจจะถึงสองโลหกครับ ร้อยดีครับเบิ่งขาเบิ่งแข้งครับ เบิ่งขาเบิ่งแข้งเบิ่งเดือยครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับหน้าตาสลาดไอคิวสูงครับ นี่ครับ พม่า แผลดีแผลคมนะครับตัวนี้คมพิเศษครับ เบิ่งครับเบิ่งหางเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ เป็นเท่าท่องครับตัวนี้ เบิ่งครับไผหมักไผชื่นชอบไก่ชนครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดติดตามครับ กดเป็นกำลังใจครับช่องฟาร์มไก่ชนบาดน้อยครับ นี่ครับพามาเบิ่งตอนเย็นๆครับ เบิ่งสีเบิ่งสันเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ ไผมักบริลงคลิปโดนครับ นี่ครับรอยดีครับ รอยดี แผลหูพิ ตีหูครับตัวนี้ สวยงามครับขนขนอายุแปดเก้าเดือนครับตัวนี้เก้าเดือนสิบเดือน เบิ่งครับ เบิ่งขาเบิ่งแข้งครับ ตัวนี้ อนาคตดีนะครับ อนาคต อาจจะไปได้ไกลครับ ช่วงขาช่วงแข้งร้อยดีครับ ร้อยดีย่อๆน้อยๆหนึ่งครับ มันครับบางช่วงโตช่วงข้อครับ ช่วงโตช่วงข้อช่วงขาครับ เบื้องหน้าเบื้องตาครับ สองโลสี่สองโลห้าครับ เดี่ยงไปน้อยๆนานจะถึงสองโลหกครับ เบื้องหน้าเบื้องตาครับ ไปเสียนชอบ ไปมาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ มันครับ พ่อแม่พี่น้องติดตาม ไปชื่นชอบ สายพันธุ์ชนแพงนะครับ พอพันธุ์พอพันธุ์เคยชนแพงครับตัวนี้ พอพันธุ์แม่พันธุ์ จ่ายลูกมีผลงานครับ จ่ายลูกมีผลงานพามาเบิง ตัวนี้ครบพิเศษนะครับ ครับไผมักไผชื่นชอบ นี่เลยครับฝากกด สมบูรณ์ดีครับตัวนี้ เบิ่งขาเบิ่งแข้งเบิ่งเดือยครับ ขาแข็งงามครับ ขาแข็งงามครับ ครับนี่ กำลังหาวกำลังคึกครับ ไก่ ทำเนื้อทำตัวออกชนเลยเลยครับ นี่ครับ จังไหนก็ฝาก ติดตามนั่นนะครับเป็นกำลังใจให้น้ำครับตัวนี้ครับ ไปมักไปชื่นชอบ ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ